Come out to the coast. We'll get together, have a few laughs.
หลังจากที่ทำเอาแฟนๆใจหายไปตามๆกันเมื่อมีรายงานว่าบรูซ วิลลิส นักแสดงชื่อดังต้องเผชิญกับโรคสมองเสื่อมทางระบบประสาทส่วนหน้าล่าสุดมีรายงานว่าเจ้าตัวเริ่มสื่อสารกับผู้อื่นไม่ได้แล้วบรูซ วิลลิสต้องเผชิญกับโรคสมองเสื่อมทางระบบประสาทส่วนหน้าจนทำให้เขาต้องออกจากวงการบันเทิงในปี สองพันยี่สิบสอง โดยเบื้องต้นเวลานั้นตรวจพบว่ามีอาการพิการทางสมองที่ทำให้คำพูดและความเข้าใจในภาษาเปลี่ยนไปหลังจากที่อยู่ในภาวะจำยอมให้ต้องออกจากวงการเพื่อเข้ารับการรักษาตัวแต่ดูเหมือนอาการของโรคไม่ได้ดีขึ้นโดยมีข่าวอาการของเขาที่ทรุดลงเรื่อยๆถูกปล่อยออกมาเป็นระยะระยะล่าสุดนักแสดงดังวัย หกสิบแปด ปีมีอาการน่าเป็นห่วงมากขึ้นหลังจากที่เพื่อนรักอย่างเกลน กอร์ดอน คารอนได้ไปเยี่ยมเยียนเขาทุกเดือนก่อนจะออกมาอัปเดตอาการให้แฟนๆของเขาได้ทราบโดยระบุว่าตอนนี้เขาพูดไม่ได้แล้วสื่อสารไม่ได้เลยแม้จะยังรับรู้ได้ว่าเขาคือบรูซ วิลลิสแต่สังเกตได้ว่าความมีชีวิตชีวาของเขาหายไปอย่างสิ้นเชิง
ความรู้สึกของผมคือ หนึ่งถึงสาม นาทีแรกเขารับรู้ได้ว่าผมคือใคร เขาไม่สามารถใช้คำพูดได้ ทักษะทางภาษาทั้งหมดของเขาไม่หลงเหลือแล้ว แต่เขายังคงเป็นบรูซ เมื่อคุณอยู่กับเขาคุณรับรู้ได้ว่าเขาคือบรูซ และคุณยังรู้สึกขอบคุณที่เขายังอยู่แต่ความสุขในชีวิตของเขาหายไป
ก่อนจะออกจากวงการบันเทิงในปี สองพันยี่สิบสอง ช่วงหลายปีก่อนหน้านั้นบรูซ วิลลิสต้องเผชิญกับคำวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเรื่องการทำงานหลังจากมีรายงานว่าเขาแสดงออกถึงความสับสนขณะอยู่ในกองถ่ายและไม่เข้าใจในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ระหว่างที่กำลังถ่ายทำเนื่องจากพฤติกรรมเหล่านั้นบรูซ วิลลิสจึงมักปรากฏตัวแต่ในภาพยนตร์ทุนต่ำแต่หลังจากที่มีการยืนยันว่าเขาป่วยเป็นโรคพิการทางสมองก็มีรายละเอียดต่างๆตามมามากมายเกี่ยวกับการแสดงออกของโรคที่ชัดเจนมากขึ้นในช่วงวันท้ายๆก่อนจะยุติบทบาทนักแสดงว่าเขาเคยบังเอิญพกปืนที่มีกระสุนเปล่าหรือตั้งคำถามตลอดว่าทำไมเขาถึงไปอยู่ที่กองถ่ายทำซึ่งหลายสิ่งแสดงออกว่าเขามีอาการสับสนและเริ่มเลอะเลือนอย่างเห็นได้ชัด